สวัสดีครับ พบกับหงแดงได้อีกหนึ่งช่องทางชี้มวยเด็ด ชี้มวยเด็ดวันนี้ชี้ไปที่ศึกท่อน้ำไทย TKO เกียรติเพชร เสาร์ที่ ยี่สิบสี่ กันยายน ถ่ายทอดสดจากเวทีมวยตะวันนา สิบเจ็ดนาฬิกาถึง สิบเก้านาฬิกา ประกบคู่มวยโดยโปรโมเตอร์ พันตำรวจโทสุรเชษฐ์เดชพันธ์และโปรโมเตอร์เดียเกียรติเพชร มวยทั้งสี่คู่วันนี้ขอบอกว่าประกบคู่ได้ยอดเยี่ยมจริงๆโดยเฉพาะคู่สามนะยอดศิลาชอห้าพยัคฆ์เจอมหาสมุทรนายกกุ้งเมืองเพชร นี่คือแชมป์มวยรอบม้าบินปะทะแชมป์มวยรอบปูนเสือ วันนี้หงแดงจะมาหล่นบทวิเคราะห์ พร้อมแสดงทัศนะมวยรักมวยชอบ เอฟ ซี ชอบกด ซับสไครบ์ กดติดตามถ้ามีโฆษณาดูโฆษณาหงแดงโดยหงแดงจะขอบพระคุณเป็นอย่างสูง ไปที่คู่หนึ่งนะข้อมูลคร่าวๆติงลี่หรือน่านฟ้าเสียวุฒิชิปปิ้งวันนี้เจอเพชรบุญชูแอดสันป่าตอง ร้อยสิบหก ติงลี่เนี่ย จากสุราษฎร์ธานีนะขณะที่บุญชูเนี่ยเพชรบุญชูจากเชียงราย ติงลี่จังหวะฝีมือนะเตะขวาต่อยขวาในพอใช้ได้ ขณะที่เพชรบุญชูแอดสันป่าตองนี่ไฟเตอร์บูดุดันหมัดหนักทั้งซ้ายทั้งขวา มวยคู่นี้ หงแดงชอบไปที่เพชรบุญชูมองว่าเพชรบุญชูนี่ แกร่งแรงทั่วแผ่น ขณะที่ติงลี่เนี่ย ดูว่าการเข้ามวยเนี่ย หลวมไปนิดนึงวันนี้มีโอกาสโดนหมัดโดนศอกหลับหล่นได้ วันนี้หงแดงชอบไปที่เพชรบุญชูแอดสันป่าตอง วันนี้จะขยมเบียดนะลุ้นนับน็อกได้เลยติงลี่น่านฟ้าเสียวุฒิชิปปิ้งได้ ในบั้นปลาย ส่วนคู่สองฉลามเงินสิทธิ์ฉลามขาวเจอวันผู้ใหญ่เกียรติวินัย ฉลามเงินเนี่ยสิบแปดจาก นู่นเลยนะสงขลา ซ้อมอยู่ที่สนามมวยนานาชาติหาดใหญ่สูงหนึ่งร้อยหกสิบห้าขณะที่วันผู้ใหญ่เนี่ยสิบเจ็ดจากร้อยเอ็ดนะสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ซ้อมอยู่ชลบุรี มวยคู่นี้เป็นมวยจังหวะฝีมือด้วยกันทั้งคู่ฉลามเงินนี่เป็นมวยซ้าย แข้งซ้ายนี่ดีมากๆส่วนเข่าในเนี่ย ขวางหน้าแทงก็ทำได้ดี ส่วนวันผู้ใหญ่เป็นมวยฝีมือเตะขวาต่อยขวาสูงยาว อาวุธดี วันนี้ ถือว่าเป็นโจทย์หินด้วยกันทั้งคู่ ฉลามเงินฝีมือวันผู้ใหญ่ก็ฝีมือ วันนี้หงแดงชอบไปที่วันผู้ใหญ่มองว่าวันผู้ใหญ่เนี่ย เป็นมวยได้เปรียบเรื่องของสรีระรูปร่างวันนี้สูงยาวกว่า จะชิงถีบวางแข้งถีบวางแข้งขณะที่ฉลามเงินวันนี้สั้นกว่า การออกอาวุธแต่ละอย่างแต่ละชุดเนี่ยต้องคิดแล้วคิดอีก วันนี้ นอกนะวันผู้ใหญ่ดูดีกว่าในฉลามเงินดูดีกว่า แต่หงแดงชอบไปที่นอกของวันผู้ใหญ่วันผู้ใหญ่จะเบียดเฉือนชนะฉลามเงินได้แบบสนุกมวยคู่นี้เจอกันที่พิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยสาม เอฟ ซี เอฟ ซี นะชอบกด subscribe กดติดตามถ้ามีโฆษณาดูโฆษณาหงแดงโดยหงแดงจะขอบพระคุณเป็นอย่างสูง หรือ เอฟ ซี ที่ไม่ได้เข้ามาดูมวยต้องการที่จะหาค่าน้ำมันค่าประตูค่าเบียร์ สามารถ เข้าไปเยี่ยมชม เข้าไปจิ้มได้นะที่มวยพักยก พี เค หนึ่งหนึ่งแปด หรือแอดหงหนึ่งหนึ่งแปด การเงินมั่นคงมากๆมาที่รองคู่เอกคู่เอกรองคู่เอกเนี่ยยอดศิลาชอห้าพยัคฆ์เจอมหาสมุทรนายก กุ้งเมืองเพชรร้อยสิบเจ็ด ยอดศิลาเนี่ยยี่สิบเอ็ดจากโคราชนะเป็นมวยซ้ายแชมป์มาบิน ขณะที่มหาสมุทรนายกกุ้งเมืองเพชรหรือแป๊ะมีนบุรียี่สิบเอ็ดจากบุรีรัมย์ แชมป์ปูนเสือตัวที่สิบเก้า สามฟอร์มล่าสุดของยอดศิลา ชนะโชคดีพีเคแสนชัยชนะโชคดีพีเคแสนชัยชนะอิทธิพลสิงห์มาวิน สามฟอร์มล่าสุดของมหาสมุทรแพ้ผลปราณชัยชนะจอดคาราบาวแพ้นอกยกสี่ปังตอพอหลักมูล มวยคู่นี้เจอกันที่พิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยสิบเจ็ด ยอดศิลานี่ซ้ายแข้งซ้ายนี่ออกได้ดีมากๆคมแรงหมัดซ้ายก็ออกได้ดี ในนี่เหนียวแน่นขณะที่มหาสมุทรมวยขวา ในนี่ถือว่าเป็นจุดแข็งศอกคม มวยคู่นี้ดวลเดือดนะสรีระพอๆกันหงแดงชอบไปที่เพชรศิลา มองว่าเพชรศิลานี่ฟอร์มสด อาวุธดี ทัศนคติในการออกอาวุธในการต่อยมวยนี่ดีมากๆวันนี้แชมป์มาบินจะชนะแชมป์ปูนเสือได้แบบสนุก ส่วนคู่สี่คู่สี่ผลพรัญชัยเจอปังตอพอหลักบุญร้อยสิบเจ็ดจุดห้าโอ้โหมีติ่งนิดนึง ผลพรัญชัยนี่ยี่สิบสองจากกระบี่นะขณะที่ปังตอนี่พอหลักบุญยี่สิบสี่จากอุบล สามฟอร์มล่าสุดของผลนี่ชนะอย่างเดียวเลยชนะนินมังกรอสบายแท้ชนะพยัคฆ์จิ๋วกีฬาสปอร์ตชนะเพชรมงคลศูนย์กีฬาห้วยต้ม สามฟอร์มล่าสุดของมังตอแพ้เพชรสมหมายสอสมหมายชนะชูทรัพย์สอสละชีพชนะนอกยกสี่มหาสมุทรแปะมีนบุรี เป็นมวยอาวุธใกล้เคียงกันมากๆผลนี่ เตะขวาต่อยขวาไฟเตอร์ในก็พอใช้ได้ส่วนปังตอเตะขวาต่อยขวาศอกคมในถือว่าเป็นจุดแข็ง มวยคู่นี้ หงแดงชอบไปที่ผล มองว่าผลนี่นะ พลันชัยยี่ห้อพลันชัยถ้าไม่แกร่งจริงๆเนี่ย จะไม่ปล่อยม้าออกจากคอกออกมาต่อสู้ วันนี้มองว่าผลนะแกร่งทั่วแผ่น เจอปังตอจอมเก๋าอาวุธดี วันนี้ถ้า ไม่ประมาทไม่พลาดไม่หลับไม่หล่นก่อนนะผลจะเบียดเฉือนชนะปังตอพอหลักบุญ ได้แบบสนุก นี่คือสี่คู่ศึกท่อน้ำไทย TKO เกียรติเพชรประกบคู่โดยโปรโมเตอร์เดียเกียรติเพชร พันตำรวจโทสุรเชษฐ์เดชพันธ์ ถือว่าประกบคู่ได้ดูดีจริงๆมาดูมวยรักไม่ชอบชอบที่หนึ่งชี้ชัดไปที่ ยอดศิลาชอห้าพยัคฆ์วันนี้นะแชมป์มาบินจะเบียดเฉือนชนะมาสมุทรนายกกุ้งเมืองเพชรได้แบบสนุกนี่คือชอบหนึ่ง ชอบที่สองชี้ชัดไปที่เพชรบุญชูแอดสันป่าตองวันนี้มีหมัดคอยกล่อม คอยอัดคู่ต่อสู้วันนี้ จะเบียดเฉือนชนะติงลี่ เสียวุฒิชิปปิ้ง ลุ้นนับนอกได้ ส่วนชอบที่สามชี้ชัดมาที่วันผู้ใหญ่เกียรติวินัยวันนี้ได้เปรียบสรีระรูปร่างมวยตัวใหญ่เมียไม่ด่า วันนี้จะเบียดเฉือนชนะฉลามเงินสิทธิ์ฉลามขาวได้แบบสนุกร้อยสามปอนด์นะ นี่คือชอบที่สามส่วนชอบสุดท้าย วันนี้ลุ้นเหนื่อย ชอบไปที่ผลพลันชัยวันนี้ถ้าไม่ประมาทไม่หลับไม่หล่นก่อนนะ วันนี้จะอัดนักมวยรุ่นพี่อย่างปังตอพ่อหลักมุนได้แบบสนุก เอฟ ซี ชอบกด subscribe กดติดตามถ้ามีโฆษณาดูโฆษณาของแดงโดยของแดงจะขอบพระคุณเป็นอย่างสูง เอฟ ซี ถ้ายังไม่มีตัวช่วยอยู่ไกลนะต้องการเสี่ยงโชคหาค่าปลาทูหาค่าน้ำมันนิดๆหน่อยๆเข้าไปได้ แอท พี เค หนึ่งหนึ่งแปด หรือ แอท หงหนึ่งหนึ่งแปด การเงินมั่นคงจริงๆไว้ใจได้ วันนี้เวลาหมดหมดเวลาก่อนจากกันหงแดงขออวยพรให้ เอฟ ซี หงแดงทุกคนปราศจากโรคภัยไข้โควิดอยู่ตัวไหนตัวนั้นเข้าอยู่ตัวไหนตัวนั้นชนะ ถ้าเข้าถูกบังเอาสองข้าง วันนี้เวลาหมดสวัสดีครับ